เนี่ยหนูเห็นแล้วเบบี
อืม
อืมเอ้ยแย่งกันแล้ว
มันกิน อร่อยจัง มันมีร้อยตัวเลย
จักบาทละเสือ
น้องทำอะไรคะ
ทำทำขนม
อ๋อ เสียงเครื่องอะไรลูก เสียงเครื่องอะไรคะ
ไม่ ไว้ผาหนู
มาแล้วนั่น ถ่ายคลิปไปนั่น นั่น
อืม
แย่งกันแล้ว
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะไอ้นั่นหวงเลยคนเดียวถุงหนึ่งเอาตีนยุ้มไปเลย
โอ้ยา <laughs> มันได้ มันได้คอน
ว้าว ว้าว เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะนับสินับสิ
มันจุยมันจุย
<laughs>
แม่ถ้าเข้าไปมันจะ
เอาเอามันกัดกันแล้ว เอาเอา
เสียงเสียงอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยตัวเล็ก
เออ มันตัวเล็ก
ทำไมมันน่ารักแท้ตัวเล็ก
อืมว่าดูตัวน้อยๆนี่
ตัวน้อยๆก็น่ารักทำไมตัวน้อยๆมันไม่กินอะไรเลย
มันกินไม่เป็น มันไม่กล้าเอา มันกลัวตัวใหญ่กัด
นี่ดู อีตัว
ดูนี่ ไอ้อ้วนน่ะมันนั่งเฝ้าคนเดียวเลยนั่น เห็นไหมนั่น
แม่
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
เอ้าเอ้ามันกระโดดอยู่ข้างบนหนู
หาลิงมาหาลิง
แม่มันมีลูกบอล
กระจกขึ้นกระจกขึ้น
เอาเอามันได้มั้งมันได้บานาน่าไปแล้วหนุนเอา
ไม่ได้มันจะมาเข้าในรถกลัว
อ่ะ
มันกินไหมน่า
เอาขนมให้มันเนี่ยอันแผ่น
มันกินบานาน่าเห็นไหมยำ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 
แผ่นเล่โยนลงไปมันมันจะแย่งกันนะ
ยำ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 มันมาแล้วนั่น พอแล้ว